เมื่อผมไปลองแข่งเบย์เบลดครั้งแรก แต่ภาพที่เห็นนี้ไม่ใช่ผมนะครับ อันนี้คนอื่น กดหัวใจกดติดตามแล้วไปดูกันครับ โดย combo ที่ผมใช้ก็จะเป็น combo ทีม Persona เลยนะครับ มี Wizardrod dranbuster แล้วก็ hellhammer นะครับ รอบแรกเป็นฟ็อกบัตของเขาเจอกับ Wizardrod ของผมนะครับ ฟ็อกบัตของเขาน่าจะเล่นเป็นสาย balance นะครับ ไม่รู้เขาใช้ combo อะไร แต่เขาเข้ามาตีนะครับ ตีไปเรื่อยๆ จนเขาเสียแรงหมุนไปเอง สุดท้ายผมได้ spin finish ขึ้นนำเขาไปก่อน1แต้ม รอบที่ 2 เป็น dranbuster ของผมเจอกับเลออนเคสของเขานะครับทำ burst finish ได้ 2 แต้มขึ้นนำเขาไปอย่างง่ายดายส่วนรอบที่ 3 นะครับผมใช้เป็น hellhammer นะครับเจอกับซิลเวอร์วูฟแต่รอบนี้ผม shoot พลาดนะครับ shoot เอียงไปหน่อยทำให้ซิลเวอร์วูฟของเขาซึ่งเป็นสาย stamina เนี่ยหมุนนานกว่าอยู่แล้วนะครับ เก็บ spin finish ผมไปอย่างง่ายดายทำให้ตอนนี้แต้มเขาตามมาเป็น1-3 นะครับผมนำอยู่ รอบสุดท้ายผมเลยใช้ Wizardrod นะครับลงไปเจอซิลเวอร์วูฟซึ่งเป็นสาย stamina ทั้งคู่นะครับหมุนนานมากกรรมการนี่ง่วงนอนเลยทีเดียวนะครับก็หมุนแข่งกันไปกันมาเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่ Wizardrod เนี่ยมันหมุนนานกว่าอยู่แล้วนะครับทำให้สุดท้ายผมเก็บ spin finish และชนะเขาไปด้วยสกอร์4-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันรอบแรกของผมนะครับรอบต่อไปจะเป็นยังไงฝากกดติดตามช่องนี้ไว้แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ